แล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับสมาชิก To Be Number One ตัวแทนจากจังหวัดสตูล
หมู่เกาะทะเลดึกดำบรรพ์ หาดอัศจรรย์สันหลังมังกร ด่านท้าวรตามลังวังประจัน สวรรค์ป่านาเขาถ้ำน้ำตก มรดกแห่งอาเซียนตะรุเตา เมืองเก่าท่องเที่ยวได้ทั้งปี พวกเราขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวที่นี่ นี่คือสตูล ทุกท่านทราบไหม ภายใต้ความงดงามที่ปรากฏให้เห็นนั้นจังหวัดสตูลต้องเผชิญกับปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาใหญ่กลายเป็นบ่อนทำลายและสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในจังหวัดพวกเราได้พยายามแก้ไขปัญหายาเสพติดครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเพราะมีบุคคลบางกลุ่มได้เข้ามามอมเมาเยาวชนในจังหวัดสตูล จนกระทั่งเราได้รับพระเมตตาจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเข้ามาช่วยเหลือได้ทันเวลาและเสด็จมาทรงเยี่ยมด้วยพระองค์เองถึงสองครั้งเพื่อส่งเปิดศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนายเดชรัตน์สิมสิริได้น้อมนำแนวทางการดำเนินงานโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางหลักในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้กรอบแนวคิดสามยุทธศาสตร์หลักของโครงการและมีองค์กรหน่วยงานต่างๆประสานและให้ความร่วมมือทุกท่านอยากรู้หรือไม่ว่าโครงการ To be Number One จังหวัดสตูลพวกเราทำอะไรกันบ้าง ถ้าทุกท่านอยากรู้พวกเราจะเล่าให้ฟัง
กำหนดโครงการปณิธานกระหม่อมหญิง ได้เห็นจริงทุกสิ่งดำเนินมา สร้างชาติไทยสุดแคว้นแดนพัฒนา น้อมนำเจตนาขับเคลื่อนงานทูบี ท่านผู้ว่ารณรงค์สร้างกระแส ดีแน่แท้ ยาเสพติดคิดแก้พรัน รวมสมาชิก ทูบีนัมเบอร์วัน คิดสร้างสรรค์ป้องกันแก้ปัญหา เอ็ม โอ ยู แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ให้คงอยู่เมืองเราอย่าได้กลัว เยาวชนวัยรุ่นพ้นมองมัว สร้างครอบครัวชีวิตสุขสบาย แบบอย่างแรงบันดาลเป็นตำนานต้านยาเสพติดแม้นลงผิดให้คิดต่อสู้ไว้ กิจกรรม ทูบีนำเสริมใจ ก้าวต่อไปพร้อมกันอย่างมั่นคง จิตสำนึกฝึกสร้างอย่างลึกซึ้งให้เป็นหนึ่งที่ใจไม่พึ่งยา เก่งและดีมีสุขได้ทุกครา มาเถิดนาคนสตูลเกื้อกูลกัน ประกาศนโยบายกิจกรรมหลากหลายของจังหวัด รวมยืนหยัดพัฒนาอย่างครบครัน สุดอัศจรรย์ ทูบีนัมเบอร์วัน สร้างความฝันเมืองสตูลให้ร่มเย็น
จากจังหวัดสตูลนะครับ